ฉันปลุกเสกเดี่ยวตามตำราโบราณสรรพวิชาคาถาอาคมต่างๆฉันได้บรรจุลงไปจนครบทุกอย่างฉันอธิษฐานจิตตั้งแต่6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าจนตะวันขึ้นถึงจะเสกเสร็จทำเล่นๆไม่ได้นะของมันของครูบาอาจารย์